ความคิดของคนญี่ปุ่น การสื่อสาร ต่างจากวัฒนธรรมอื่นๆ ความคลุมเครือสามารถมองได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของความสุภาพ และความเคารพ และมีความเกี่ยวพันกับความรู้สึกที่ไม่ต้องการแสดงความไม่เคารพหรือไม่เห็นด้วยกับผู้ที่กำลังสนทนาด้วย กล่าวกันว่าภูมิศาสตร์ของญี่ปุ่นมีอิทธิพลอย่างมากต่อค่านิยมทางวัฒนธรรมเฉพาะนี้ เนื่องจากญี่ปุ่นส่วนใหญ่เป็นประเทศเกาะที่ประกอบด้วยภูมิภาคภูเขาที่ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ผู้คน จึงต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันในชุมชนเล็กๆที่ผูกพันกันแน่นแฟ้นในอดีตการทำฟาร์มต้องการให้สังคมร่วมมือกันและทำงานร่วมกันอย่างกลมกลืน เพื่อให้ขวัญกำลังใจของกลุ่มอยู่ในระดับสูงและทำให้ชุมชนมีความใกล้ชิดกัน จึงไม่เหมาะที่จะท้าทายผู้มีอำนาจหรือพูดในลักษณะเผชิญหน้าตัวอย่างเช่น maa-maa แปลว่าไม่แย่แต่ในความเป็นจริงแล้วมีความหมายที่คลุมเครือกว่านี้ และมีความหมายได้หลายความหมายในทำนองเดียวกันผู้คนจะไม่คาดหวังว่าจะได้รับการปฏิเสธโดยตรงแต่กลับปฏิเสธข้อเสนอในลักษณะคลุมเครือเช่น chotto นิดหน่อย demo แต่ หรือ kangaete โอคุณ ฉันจะคิดดู เป็นผลให้คำตอบมักจะคลุมเครือ และคำพูดก็มีความหมายหลายในทำให้เกิดความขัดแย้งน้อยลง และรักษาความสามัคคีได้ ในญี่ปุ่นการพูดตรงๆ และเปิดเผยเกินไปอาจถูกมองว่าหยาบคาย ซึ่งอาจดูไม่เป็นธรรมชาติสำหรับชาวตะวันตก เพราะอาจหมายความว่าผู้พูดเชื่อว่าผู้ฟังไม่มีความรู้เกี่ยวกับหัวข้อการสนทนามาก่อน เนื่องจากญี่ปุ่นนมองว่าตนเองเป็นสังคมที่รอบคอบ และเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากการสนทนาที่คลุมเครือ จึงถือเป็นวิธีการสื่อสารที่สุภาพ และปกติความคลุมเครือทำให้ผู้คนสามารถอ่านสถานการณ์ทางสังคมได้ และจึงกำหนดได้ว่าใครควรเป็นฝ่ายเริ่มด้วยวิธีนี้ความคลุมเครือ จึงถือเป็นพลังบวกในการเข้าสังคมของญี่ปุ่น ซึ่งแตกต่างจากวัฒนธรรมอื่นๆ ความเงียบสามารถมีความหมายได้หลายอย่างในวัฒนธรรมญี่ปุ่นขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความสัมพันธ์ระหว่างผู้ที่แบ่งปันคันความเงียบความเงียบในการสนทนาถือเป็นเรื่องปกติในสังคมญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนการสนทนาในชีวิตประจำวันและแม้แต่ในการประชุมทางธุรกิจเหตุผลของเรื่องนี้มีอยู่สองประการคือปัจจัยทางประวัติศาสตร์และการครอบงำของจิตสำนึกกลุ่มในชีวิตของคนญี่ปุ่น ในประวัติศาสตร์ความเงียบเป็นตัวแทนของความจริงที่อยู่ในร่างกายไม่ว่าจะเป็นในหัวใจหรือท้องในทางตรงกันข้ามลักษณะภายนอกของบุคคลเช่นใบหน้าปากคำพูดเป็นต้นกลับมีความเกี่ยวข้องกับความเท็จทางศีลธรรมและทางปัญญาเชื่อกันว่าประเด็นเหล่านี้มีรากฐานมาจากอุดมการณ์เซน ดังนั้นการพูดมากเกินไปจึงมีความหมายเชิงลบดังนั้นความเงียบจึงทำหน้าที่ตอกย้ำความซื่อสัตย์ของคำพูดในสังคมญี่ปุ่นจิตสำนึกกลุ่มที่แข็งแกร่งจะเข้ามาครอบงำและผู้คนมักจะระบุตัวตนในฐานะสมาชิกของกลุ่มมากกว่า ที่จะเป็นปัจเจกบุคคลด้วยเหตุนี้การพูดออกไปหรือพูดต่อหน้าคนที่มีตำแหน่งทางสังคมสูงกว่า จึงถือเป็นมารยาทที่ไม่ดีและเป็นอันตรายต่อสถานะทางสังคมสภาพแวดล้อมดังกล่าวส่งเสริมความเงียบดังนั้นผู้คนจึงระมัดระวังที่จะล่วงเกินผู้อื่นหรือแสดงตนว่าหยิ่งยโสหรือพูดจาตรงไปตรงมา เมื่อรวมกันแล้วพลังเหล่านี้ทำให้เกิดการสนทนาที่มักมีการแทรกความเงียบบ่อยขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าการสนทนาจะมีความหมายน้อยลงรูปแบบการสื่อสารโดยในนี้ทำให้คนญี่ปุ่นเข้าใจอารมณ์และความคิดของกันและกันได้ดีขึ้นโดยไม่ต้องถามเนื่องจากแนวคิดเช่นฮาราเกอิไม่มีอยู่ในภาษาอังกฤษโดยตรงจึงอาจเข้าใจได้ยากเว้นแต่คนคนนั้นจะได้อาศัยอยู่ในสังคมญี่ปุ่นเป็นระยะเวลานานพอสมควรอาจดีกว่าหากคิดว่าแนวคิดนี้เป็นการเปรียบเทียบระหว่างสังคมที่มีบริบทสูงกับสังคมที่มีบริบทต่ำในที่นี้คำว่าสูงไม่ได้หมายถึงสังคมที่เหนือกว่าแต่อย่างใดในสังคมที่มีบริบทสูงข้อมูลในข้อความทางวาจามีน้อยมากแต่ข้อมูลส่วนใหญ่กลับอยู่ในสถานที่หรือบุคคลที่เป็นส่วนหนึ่งของการโต้ตอบในทางตรงกันข้ามสังคมที่มีบริบทต่ำนำเสนอข้อมูลในข้อความทางวาจามากกว่าและให้ความสำคัญกับความแม่นยำและการขาดความคลุมเครือมากกว่าในบทสนทนาที่พูดออกมาส่งผลให้ความหมายในบริบทของการโต้ตอบสถานที่หรือความสัมพันธ์ของบุคคลที่เข้าร่วมมีน้อยลงในสังคมที่มีบริบทต่ำไม่จำเป็นต้องมีฮาราเกอิเช่นนั้นฮาราเกอิมีแนวคิดหลักคือฮอนเนะซึ่งเกี่ยวข้องกับความเป็นส่วนตัวตัวตนที่แท้จริงและทาเตมาเอะซึ่งเป็นตัวกำหนดบุคลิกและพฤติกรรมที่แสดงต่อสาธารณะแนวคิดทั้งสองนี้เมื่อเปรียบเทียบและเสริมซึ่งกันและกันจึงได้นิยามฮาราเกอิขึ้นมาตั้งแต่ยังเด็กๆญี่ปุ่นจะถูกสอนให้ใช้ฮอนเนะและทาเตมาเอะอย่างถูกต้องเพื่อไม่ให้เกิดความขุ่นเคืองหรือทะเลาะกันในที่สาธารณะความสามารถในการสร้างสมดุลระหว่างสองแนวคิดนี้ในสถานการณ์ต่างๆถือเป็นทักษะที่สำคัญตัวอย่างเช่นในบางสถานการณ์ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพื่อไม่ให้เกิดความขุ่นเคืองหรือความอึดอัดควรซ่อนฮอนเนะและใช้ทาเทมาเอะนอกจากนี้ควรทราบด้วยว่าเมื่อใดจึงควรใช้ฮอนเนะซื่อสัตย์ต่อตนเองและเปิดใจให้กับคนที่ตนรักการสื่อสารเป็นการสะท้อนถึงวัฒนธรรมการมองผ่านภาษาของคนญี่ปุ่นเพียงเล็กน้อยนี้ทำให้เห็นถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของการสื่อสารซึ่งเน้นให้เห็นถึงความแตกต่างที่สำคัญบางประการระหว่างรูปแบบการสื่อสารของญี่ปุ่นและตะวันตกแม้ว่าชาวตะวันตกมักจะรู้สึกสบายใจมากในการพูดสิ่งที่คิดอย่างเปิดเผยกับหลายๆคนแต่ในญี่ปุ่นไม่เป็นเช่นนั้นอาจกล่าวได้ว่าผลกระทบต่อเนื่องจากเรื่องนี้สามารถเห็นได้ในแง่มุมอื่นๆของชีวิตการแสดงออกและศิลปะมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดการออกแบบและสไตล์ก็แตกต่างกันแฟชั่นก็แตกต่างกันบทบาททางเพศในสังคมก็แตกต่างกัน ความกระตือรือร้นที่จะพูดออกมาในวงสนทนาก็แตกต่างกันเราอาจโต้แย้งได้ว่าสิ่งเหล่านี้ และอีกมากมายสามารถสืบย้อนกลับไปถึงความแตกต่างในการสื่อสาร ซึ่งได้รับมาจากสภาพแวดล้อม และการเลี้ยงดูโดยธรรมชาติสิ่งนี้นำไปสู่ตำแหน่งเริ่มต้นของตัวตนที่แตกต่างกันแม้ว่า จะมีความแตกต่างกันมากในทุกวัฒนธรรม แต่คนญี่ปุ่นมักจะซึมซับภายในมากกว่าและคิดถึงผลกระทบของการกระทำและคำพูดของตนที่มีต่อผู้อื่นก่อนสิ่งอื่นใดการก่อให้เกิดความขุ่นเคืองหรือการโต้เถียงนั้นต้องหลีกเลี่ยงให้มากที่สุด ตอนนี้เราเห็นความแตกต่างเหล่านี้อย่างชัดเจนเพราะโลกกำลังกลายเป็นโลกาภิวัตน์มากขึ้นผู้คนสามารถไปเยี่ยมชมและใช้ชีวิตในสถานที่ที่ตนไม่ได้เติบโตมาพร้อมกันนั้นยังได้พบเห็นและโต้ตอบกับวัฒนธรรมและรูปแบบการสื่อสารใหม่ๆอีกด้วย ที่โทคีเราเข้าใจดีว่ารูปแบบการสื่อสารของญี่ปุ่นนั้นมักจะดูพิเศษ และน่ากลัวสำหรับแขกจากต่างประเทศ ดังนั้นเราจึงมุ่งมั่นที่จะสร้างประสบการณ์ที่ไม่เพียงแต่เชื่อมช่องว่างในการสื่อสารเท่านั้น แต่ยังช่วยให้แขกของเราได้เห็นและเข้าใจถึงความงาม และความซับซ้อนของการสื่อสาร และวัฒนธรรมของญี่ปุ่นในบริบทั้งหมดอีกด้วย